ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมข้าวผัดแหนมย่าง ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับผมกับช่องลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เน้นง่ายๆนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ ก่อนชมนะครับ รบกวนนะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับ ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมน้ำมันหมูพร้อมกากหมูเจียวนะครับ เป็น signature ของทางช่องไปแล้วตอนนี้นะครับ แหนมย่างนะครับ พอดีผมซื้อมา2ห่อเนาะห่อละ10 บาท เราใส่แค่ห่อเดียวพอนะครับ อ้าว รสชาติแหนมเขาก็จะมีเปรี้ยวๆนิดๆอยู่แล้วนะครับ ปรุงไม่ต้องเยอะ ผัดแหนมกับน้ำมันก่อนนะครับ ผมเพิ่มความเผ็ดนะครับ เป็นพริกแดงจินดาหั่นนะครับ บางคนก็เอาพริกขี้หนูทุบก็ได้แล้วแต่ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ตอกไข่ครับ ฟองเดียวไม่พอ ทรายขอ2จัดไปตามคำขู่นะครับ <laughs> ยีไข่นะครับ ข้าวสวยหรือข้าวเปล่า ข้าวเก่าแช่ตู้เย็นไว้นะครับ มันจะผัดง่ายหน่อย อ้าว มาคลิปนี้มีโยนกระทะเว้ย โยนไม่เป็นนี่ยังจะโยนอยู่ ฝึกครับ ฝึกครับ คนเรามันไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดนะฮะ ต้องค่อยๆฝึกกันไป ทนดูเอาหน่อยนะทนดูเอาหน่อย <laughs> ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ จะผัดแบบไหนก็ได้นะครับ เอาตะหลิว กดข้าวลงไปเลยนะครับผม ยีให้ข้าวมันกระจายให้ทั่วนะครับ นี่ <laughs> มาดูตัวเองตัดเนี่ย มาดูตัวเองทำนี่มันก็ฮาเหมือนกันนะ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนี่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะครับ พริกไทยป่น ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ต้นหอม ใส่ต้นหอมนะครับ เพิ่มสีสันหน่อยนะครับ ใครจะตัดน้ำตาลหรือไม่ตัดก็ได้นะครับ นายทรายทำวันนี้ตัดครับ เร็วทันใจ ยังไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ข้าวผัดแหนมย่าง หอมแหนมมากๆนะครับสูตรนี้ ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ ใครมาชมคลิปแรกนะครับผมเรามีมากกว่า 250 เมนูแล้วนะครับในช่อง ไปเลือกชมได้นะครับ หากดูแล้วชอบใจ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เลือกทั้งหมดให้กันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เพื่อนๆอยากให้ทรายทำอะไรนะครับ เม้นบอกใต้คลิปได้เลยเนาะ ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
กดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำเลยค่ะบ๊ายบาย